สวัสดีครับคลิปนี้เจอกันอีกคันหนึ่งนะครับเป็นตัว Isuzu 190 แรงนะครับตัวนี้นี่ครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ ระบบปลั๊กตรงรุ่น ไม่มีการตัดต่อสายไฟครับ ครับผมตัวนี้ลูกค้ามาติดตั้งตัวกล่อง แอปพลิเคชันนะครับ ติดตั้งเสียงหอบไว้นะครับ นะ ตั้งเสียงหอบไว้เดี๋ยวฟังเสียงหอบครับ เนี่ยเสียงหอบ เสียงหอบตัวแอปสามารถปรับ นี่ครับ สามารถปรับระดับได้ ปรับความเร็วได้เพิ่มความดังความเร็วนะครับ แล้วก็เวลาเดินหอบได้ครับนี่ฮะ อยากจะไวกว่านี้นะครับ ลากมาได้เลยครับ แล้วก็เพิ่มความดังเข้าไปครับ นี่ฮะ โอเคครับผม เสียงหอบรัวๆเลยครับ เล่นง่ายครับ และเขาจะมีเวลา สามารถเลือกเวลาได้นะครับ ต้องการให้หอบ ดีเลย์กี่วิกี่วิ อันนี้ตั้งไว้ 3.5 นะครับแล้วแต่คันเร่ง หอบเขาจะยกเลิกไปนะครับ และก็จะกลับมานะ 3.5 วิ จะกลับมาไวครับ นะครับหอบสามารถตั้งได้ตั้งดีเลย์ได้ถึง1 นาทีนะครับหรือว่า 0.5 แตะแล้วมาเลยนะครับ หอบจะมีหลายเสียงนะครับ อันนี้เสียงที่3ช้าไวได้ครับ โอเคครับผมถ้าไม่ใช้ก็สามารถปิดเปิดที่ตัวกล่องได้ครับ ถ้าเราตั้งค่าในโทรศัพท์ไปแล้วนะครับเราก็สามารถมาปิดที่ B ลบ นี่ฮะ เขาจะ off ให้เรานะครับปิดให้เรา B บวกครับเปิด นี่ครับ สะดวกครับเล่นง่าย เสียงหอบรับประกันเลยครับว่า เสียงเล้าๆทางนั้นครับ ผมจะปิดไว้ก่อนนะครับโอเคครับผม อันนี้คือจะเป็นฟังก์ชันทั้งหมดนะครับ8ฟังก์ชัน นี่ครับฟังก์ชันแรกเลย AI นะครับเป็นระบบ AI on ได้เลยครับ AI นะครับ อันนี้ผม off ไว้แล้ว on นะครับเขาจะเป็นตัว A นะครับ นี่ครับเขาจะลิงก์เป็นที่ตัว A ครับ อันนี้โหมด AI ครับผม เขาเรียกโหมด AI AI นะครับต่อไปจะเป็น F นี่ครับความเร็ว140นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลยนะครับว่าต้องการเท่าไหร่นะครับไม่มีค่ากำหนดหรือว่าค่า เลเวลที่ตายตัวนะครับสามารถปรับตามความเหมาะสมได้เลยครับF นะครับนี่ครับจะเป็น F กล่อง140นะครับดูความไวของขาคันเร่งนะครับ คันเร่งเขาจะติดเท้าครับ ฟังเสียงได้ครับ โอเคครับผมฟังก์ชันต่อไปก็เป็นโหมดเดินหอบที่ ได้ฟังกันไปเมื่อกี้นะครับโหมดต่อไปจะเป็นโหมดกันลื่นครับผม หรือว่า anti slip โหมดนี้ก็ on ได้นะครับแล้วก็ไปปรับตั้งค่ารอบเครื่อง อยากจะให้เขาตัดแรง torque แรงบิด ในช่วงกี่พันรอบเราก็เข้าไปตั้งตัวนี้นะครับ การลื่นก็คือความหน่วงของขาคันเร่งนะครับ สามารถปรับตั้งค่าได้ครับ ตั้งเยอะคันเร่งเขาก็จะหน่วงเยอะนะครับ โหมดต่อไปก็จะเป็นโหมดประหยัดน้ำมันนะครับโหมดนี้On สามารถเลือกความประหยัดได้ครับกล่องจะเป็นตัว E นะครับเขาจะลิงก์ตาม สามารถเลือกความประหยัดได้ครับ นะครับเลือกความประหยัดได้255ระดับครับ แล้วก็โหมดต่อไปนะครับเป็นโหมด นี่ครับติดควันครับ สำหรับรถที่ remap มาหรือว่าที่ไม่ใช่รถเดิมนะครับโหมดนี้สามารถเอาไปใช้งานได้ครับ การใช้งานก็คือกด on ครับแล้วก็ มาเลือกเลเวล หรือว่าระดับ หรือว่ารอบ ที่เราต้องการปิดควันนะครับสามารถตั้งค่าได้เองได้เลยครับสามารถเลือกรอบได้ครับกล่องตัวนี้ มีทั้งหมด255ระดับนะครับ นี่ครับ255ระดับ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นโหมดล็อกรถหรือว่าการขโมยนะครับ กด on ได้เลยครับ กล่องเขาจะเป็นตัว L หมุนนะครับ คันเร่งขาคันเร่งจะใช้งานไม่ได้ครับ เนี่ย จะเหยียบไม่ขึ้นครับ แล้วก็จะมีเพิ่มพิเศษก็คือตัวนี้ครับ เอาไว้สำหรับ ล็อก รอบได้ว่า ต้องการขับ แค่กี่พันรอบ สามารถเลือกรอบได้ครับ การใช้งานก็คือ ตอนนี้ก็คือคันเร่งจะเหยียบใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราล็อกไว้แต่ถ้าเราลากขึ้นลากขึ้นไปครับ เนี่ยรอบเขาจะค่อยๆฟาดขึ้นฟาดขึ้นนะครับ สมมุติแล้วกันนะครับ1,000 รอบ เราล็อกไว้ 1,000 รอบนะครับ คันเร่งเราก็จะใช้ได้แค่ 1,000 รอบครับนี่ฮะ ใครจะยืมรถเราก็ขับได้แค่ 1,000 รอบนะครับ ฟังก์ชันต่อไปก็จะเป็นโหมด ล็อกรอบนะครับล็อกรอบเครื่องหรือว่า ตัวเร่งรอบนะครับ การใช้งานก็ on ได้เลยครับแล้วก็ มาปรับตัวนี้ได้ครับ หรือว่าจะกดบวกลบได้ครับเพิ่มความละเอียดเข้าไป เพื่อเป็นการเร่งรอบ นี่ฮะ เราก็สามารถเร่งเข้าอีกได้ครับ ยกเลิกสัมผัสขาคันเร่งก็ได้นะครับหรือว่าจะกด ปุ่ม B ลบก็ได้นะครับ ผมกด B ลบรอบเขาก็จะกลับลงมาที่เดิมนะครับ โหมดสุดท้ายนะครับโหมดสุดท้ายเขาจะไม่มีอยู่ใน ตัวกล่องนี้นะครับ ก็คือจะเป็นโหมดนี้นะครับโหมดตัว Control Remap ตัวนี้ครับตัวนี้ เอาไว้สำหรับรถที่ remap มาแล้วแล้วอยากจะ ขับแบบสไตล์รถเดิมหรือว่า ทำเป็น step ของเราเองนะครับว่ารถ remap มาแล้วเราไม่สามารถคุมได้นะครับ แต่กล่องตัวนี้สามารถเอาไว้คุมได้ครับการใช้งานก็กดไปที่ นี่ครับเมนูนี้เลยครับฟังก์ชันนี้ นี่ครับเขาจะมีให้ทั้งหมด3 preset นะครับ3 preset preset 1 preset 2 preset 3นะครับ preset 1เราอยากจะตั้งค่า เอาแบบ ซิ่งไม่มากเราก็จะตั้งไว้ประมาณนี้ อันนี้ผมสมมุตินะครับ preset 2หรือว่า step 2ง่ายๆครับ step 2ซิ่งขึ้นมาหน่อยนะครับ preset 3เราก็ตั้งมา ไม่เยอะ ก็ทั้งหมดก็จะมีทั้งหมด3 preset ก็คือเราเลือกใช้ได้เลย preset 1ขับแบบว่าไม่ต้องซิ่งเยอะครับ หรือว่า preset 2ซิ่งขึ้นมาหน่อยเราก็สามารถปรับ ตั้งค่าได้เอง preset 3อาจจะซิ่งเยอะแต่ไม่ถึงกับ ที่ช่างจูนมาครับตัวนี้คือเอาไว้ง่ายๆก็คือเอาไว้ คุมรถที่ remap มาแล้ว สร้าง step ด้วยตัวเราเองได้ครับ จะมีทั้งหมด3 preset นะครับ โหมดนี้ถ้าเราใช้งานแล้วต้องเปิดในแอปเท่านั้นนะครับ ถ้าเปิดในแอปแล้วก็ เราดับเครื่องรถเมื่อไหร่ ฟังก์ชันนี้เขาก็จะยกเลิกทันทีนะครับเขาจะไม่จำค่า ก็คือโหมดนี้ต้องใช้ในโทรศัพท์เท่านั้นครับเปิดในโทรศัพท์เท่านั้น จะไม่มี เมนูให้เราเลือกที่ตัวกล่องนะครับ โอเคครับผม ฟังก์ชันแน่นๆเลยครับ รับรองคุ้มค่าครับผมราคา 1,690 บาท ฟรีค่าติดตั้งนะครับ ว่าจะสั่งไปติดตั้งเองได้ครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นแล้วก็ มีคู่มือการติดตั้งให้นะครับคลิปวิดีโออย่างละเอียดครับผม โอเค ก็ สนใจก็ทักเข้ามา ทางเพจได้ครับแชทมาหรือว่าแอดไลน์เข้ามาได้ครับ หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ครับ ย้อนแสงนิดนึงครับนี่ครับตัวนี้ Dinobox Raptor Remap นะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับกับ Isuzu 190 แรงครับตัวนี้ ลูกค้าเข้ามาติดตั้ง โอเคครับผม ขอบคุณครับ